ปลาแรดเผาครับพี่ ขอนแก่นก็มีครับตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยววันหลังไปกินกันนะพี่ สุดยอด บายบาย เรียบร้อยครับ อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ เปิดไฟทั้งบนล่าง นี่คือปลาแรดเผา หางมันจะกรอบอย่างเงี้ยพอดีเลย เห็นปะ นี่ละกำลังได้ที่คีบชูชัน กระดั้งดึงดึง นี่นะครับก็เป็นปลาแรดเผาขนาดประมาณ เก้าขีดนะครับ หนึ่งกิโล แล้วก็กินกับผักนะครับ แต่ต้องล้างเกลือดีๆนะ ล้างเกลือรอบหนึ่ง ล้างเกลือกับน้ำให้เรียบร้อยก่อนรอบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ปลาแรดมาที่ขอนแก่นด้วยครับ อันนี้น้ำจิ้มนะครับ เราก็ใช้สูตรน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้ม จากฟาร์มนะครับ เนื้อวัว แล้วเราก็ผสมกับมะนาวน้ำตาลนะครับ สูตรคล้ายๆกับซีฟู้ดนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือใส่ถั่วครับ ถั่วเตี้ยวหุ้ยทุบตุบตุบตับตุบลงไปด้วย น้ำจิ้มจะอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาทานกันเลยครับ โอ้โหหนัง พี่น้อง น้อง ฟังเสียงหนัง พี่น้องครับ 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 นี่ครับ ควันครับพี่น้องครับ เหลืองอร่าม นี่คือ ปลาแรดเผานะครับผม นี่ครับ ปลาแรดเผา พร้อมทานครับ สูตรกำนันจริง มา นี่นะครับ และวิธีกินปลาแรดปลาแรดจะมีเนื้อบริเวณนี้นะครับ ดูนะครับ เวลา เวลาแบบ เนี่ย เวลาทำแล้วพอดีเนี่ย มันจะแบบเนื้อจะร่อนขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่ติดกระดูกนะครับ สองร้อยห้าสิบ องศา สามสิบห้า นาที นะครับ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มสูตรพิเศษของเรา ลองกินเปล่าๆดูก่อนนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือ เกลือครับ เกลือที่เราเผากับปลานี่แหละ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ บีเกลือ กระเด็น บีเกลือที่เราเผากับปลาเนี่ย แล้วก็ เอามากินกับเกลือ อืม ตามด้วยต้นหอมครับ โอเค อร่อยมากครับ ความพิเศษของปลาแรดก็คือนะครับนี่ครับ ภาษาเขาเรียกว่าคอลลาเจน เนี่ยมันไขมันของปลาแรดเนี่ยอร่อยมากนะครับ คือเนื้อมันจะแบบ ลื่นอ่ะ แล้วไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ ใช้สูตรนี้นะสูตรเกลือ สูตรเกลือเผาเนี่ย อืม หอมอร่อย สุดยอด ที่กินปลานะครับเราเราจะไม่พลิกนะครับตัดกระดูก ปึ๊บตัดกระดูกออก แล้วค่อยๆเลาะนะครับ นี่ฮะ เอาช้อนเคาะ เห็นไหม กระดูกปลาก็จะขึ้นมา ส่วนหัวออกมาปึ๊บ ลวกปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้พักไว้นะครับห้ามทิ้งนะครับอันนี้พักไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อเนี่ยคอลลาเจนเห็นไหมคอลลาเจน บักใหญ่เลยเนี่ย นี่ดูนะครับทุกอย่างคืออันนี้อันนี้ห้ามทิ้งนะครับนี่เลาะขึ้นมาคือเข้าปาก นะครับแล้วก็ดูดครับ อืม อีกสูตรหนึ่งนะครับนี่ครับห่อครับ น้ำจิ้มมันมีถั่วอยู่ใช่ไหม เน้นถั่วนิดนึง เตรียมผักชีไว้ นี่ครับ อืม ทำด้วยผักชี อืม อร่อยอร่อย กินได้หลายแบบ เชิญชมครับ ถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าเกี้ยงออดหลอด แห่น แห่นแบบบ่เหลือเกี้ยงออดหลอด จริงๆแล้วเนี่ยหนังยังกินได้นะครับ แต่เราเกรงใจเลยเหลือเอาไว้ถ่าย โอเคน้ำจิ้มอร่อยมากครับ วันนี้ ขอบคุณครับปลาแรดตัวนี้ขนาดสูตรเก้าขีดเก้าขีดเก้าขีดอร่อยมากเยี่ยม